เอาละครับก็กราสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องนักดาบแลงเอสที่ถูกทิ้งออกจากปาร์ตี้พ้กล้าน,นะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกบผมด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดแล้วเราดูกันเลยสถานที่แห่งนั้นไม่ต้อนรับและไม่ปล่อยให้ใครเล็ดลอกออกไปมีแค่เพียงแลงเอสเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ล่วงล้ำเข้าไปได้เขาคงกดต,ต้องห้ามมันคอยกลืนกินเหล่านักผจญภัยเร่ยมาเป็นมากมาย จมรันหนึ่งทุกคนต่างเรียกมันด้วยความยังเกรงว่าขุมนรกอาบิสกล่าวคือหากลงไปแล้วก็จะไม่ได้เห็นท้องพนาอีกเป็นครั้งที่สองหลายวันก่อนปาร์ตี้แร็กเอชฟิวเจอร์แพนจุดสุดยอดถัดไปหอพักสปอตเตอร์ที่คอยเช็คสัมภาระให้ดีโอ้เฮ้ยมีเรื่องอะไรกัน คือว่าเด็กใหม่มันทะเลาะก,กับโกดัสนะครับเด็กใหม่เนี่ยหมอน,นั่นมันหาเรื่องโคเรฮะอีกแล้วเหรอเปล่าครับความจริงแล้วเฮ้ย <Hey, S 1> หมอน,นั่นทำไายของมันเนี่ยนักดาบรับจ้างจิลเลิกทำะายแบบนั้นสักทีได้ไหมฟิวเจอร์แพลนจุดสุดยอดถัดไปลีดเดอร์โกดัสเพราะฉันเพิ่งเข้ามาใหม่ก็เลยทนเงียบเอาไว้เธอจะเป็นเด็กแบกสัมภาระหรือจะอะไรฉันไม่สนหรอกนะ แต่นายช่วยเลิกพานกับคนอื่นแบบนั้นสักทีทเถอะเห็นแล้วมันไม่สบอารมณ์นายมีปัญหากับวิธีการของฉันหรือไงเออคุณเจียวคะฉันไม่คิดมากหรอกค่ะโทษนะแต่ว่าฉันคิดฉันไม่ได้ทำสัญญากับนายโดยบอกว่าจะยอมรับสิ่งที่นายทำทุกอย่างสักหน่อยนี่หรือว่าพอเข้าของมกดแล้วนายก็จะยังมาบ่นว่าคนนั้นตัวถ่วงบ้างคนนี้รับประโยชน์บ้าง อยู่อีกงั้นเหรอของมงกุฎที่เรากําลังจะไปลุยกันมันเป็นของมงกุฎที่ยากที่สุดในอาณาจักรนี้เลยไม่ใช่หรือไงอย่างน้อยก็ขอให้ฉันได้สู้แบบสบายใจทีเธอหน้าเป็นแค่ไอหนุ่มที่มั่นใจในดาบตัวเองอย่าม,มาได้ใจให้มันมากนักข้าของมงกฎุฎเมืออ่อไหรฉันจะให้ในายทำตามคําสั่งของฉันจะจาใส่ใจเอาไว้เมอเออร์เราเหยอะไรกันอยู่ไปได้กันแล้วเว้ยค่ะคือว่านี่เธอ ชื่อคุเรฮะสินะซัพพอร์ตเดอร์มือใหม่คุเรฮะค่ะขอโทษนะคะที่ต้องให้มาปกป้องคนอย่างฉันอ้อไม่หรอกอย่าคิดมากไปเลยนะถ้างั้นเราไปกันเถอะค่ะคือว่าฉันได้ยินมาว่าคุณจิวเป็นผู้สืบทอดโดยชอบทาของสำนักดาบเรื่องชื่อสินะคะฮะฉันไม่ใช่อะไรที่ใหญ่โตแบบนั้นหรอกนะ แต่ได้ยินมาว่าคุณข้าองกรได้สำเร็จที่อาณาจักรทางตะวันออกด้วยนี่คะคุณโกดัสลีดเดอร์เขามาบอกนะคะนั่นฉันกับอาจารย์ช่วยกันจัดก,การต่างหากล่ะตอนนี้ฉันกำลังออกเดินทางไปตามอาณาจักรต่างๆเพื่อฝึกตนให้สามารถทำมันได้ด้วยตัวคนเดียวอยู่นั่นนะแต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนอย่างที่เห็นเนี่ยละ่คะค่ะไม่เป็นไรนะคะเออ วิวิว่าแต่เธอนี้สุดยอดไปเลยนะไม่สะทกสะท้านเลยสักนิดแค่นี้ใครใคก็ทนได้ค่ะนั่นมันไม่จริงสักหน่อยแถมฉันเองก็ยังเป็นแค่สพอตเตอร์มือใหม่เองด้วยเออขอทำอะไรหน่อยได้ไหมคะเฮ้อต้องทำยังไงถึงจะแข็งแกร่งขึ้นได้หรอคะอ่ะค่ะคือว่าเข้าใจค่ะ ว่าคนอย่างฉันถามเรื่องแบบนี้มันอาจจะดูหวัดดีไปแต่ว่าเราไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะแต่ทำไมถึงมาถามฉันละ่ะฉันชื่นชอบตำนานมหาวิรบุรุษมากมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเ,เลยคิดว่าสักวันฉันเองก็อยากจะออกไปป็นชนภัยแบบนั้นบ้างนะคะเพราะอย่างนี้จนกว่าจะถึงอายุที่สาม,มารถเป็นนักประชายได้เธอก็เลยมาเป็นเด็กแบกสัมภาระ และเรียนรู้เรื่องการเขียนแผนที่อยู่แบบนี้เองงั้นสินะก็ถึงว่าทําไมรู้งานดีแล้วพอได้เป็นนักผจญภัยเมื่อไหร่เธอก็จะพัฒนาฝีมือด้านการต่อสู้งั้นเหรอคะถ้าจะออกไปะจญภัยก็ต้องมีพลังเพื่อใช้รับมือกับสัตว์อสูรด้วยไม่ใช่แค่ความรู้ด้านการเอาตัวรอดเท่านั้นแต่ว่าเขาเขาไม่ยอมสอนให้เลยค่ะ ตอนที่เข้ามาสังกัดก,กับ f u l เจอร์แพลเขาก็บอกว่าจะมีการใช้ฝึกสอนให้สพอนเตอร์ได้ก้าวหน้าขึ้นแต่ในความเป็นจริงเขาก็มีแต่ให้ดูแล้วจำเอาซะถ้าทำไม่ได้ก็ตัดใจไปซะอย่างเดียวเลยนะคะสรุปคือไม่มีระบบฝึกสอนอยู่ภายในนั่นเองค่ะเพราะงี้เลยต้องจ้างคนภายนอกอย่างฉันเข้ามาเพื่อเสริมกำลังลบเอางั้นสินะ แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะฉันไม่เอาไหนเองด้วยนะคะมันก็ฟังดูสมเหตุสมผลดีแต่ว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการปล่อยประละเลยแบบนี้เลยแฮะคือว่ามาขอร้องเรื่องแบบนี้ฉันเองก็เข้าใจค่ะว่ามันดูหน้าด้านยกตัวอย่างเช่นตรงหน้าเธอมีนั่นสินะสมมุติว่าเป็นสัตว์สูรประเภทหมาแล้วกันถ้าเกิดมันกระโจนเข้ามาเธอจะทำยังไงเอ๊ะ เลงหาจังหวัดสวนกับมังคะไม่ละถ้าเป็นกรณีของเธอให้ค่าการไว้แต่แรกว่าเจ้านั่นมันจะกระโจนเข้ามาแล้ววางกับดักรอเอาไว้จะดีกว่าเอ๊ะนั่นมันฮ่าฮ่เป็นคำถามที่ใจร้ายไปนหน่อยสินะแต่ว,ว่านั่นมันจะเป็นไพ่บนมือที่ดีที่สุดสำหรับเธอในการต่อสู้นั้นมันไม่มีคำว,ว่ากดเกนอยู่หรอกนะ ไพ่บนมือที่มีอยู่มันจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละคนแต่จะใช้ไพ่บนมือนั้นตอนไหนมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเช่นกันสิ่งสำคัญนะมันคือการที่เราต้องเข้าใจให้ดีว่าเรานั้นมีไพ่อะไรอยู่บ้างเราจะต้องเลือกเดินหมากที่ดีที่สุดที่ตัวเองสามารถจะเดินได้ในตอนนั้นต่อให้เป็นไพ่ที่เธอคิดว่ามันได้ประโยชน์แค่ไหนแต่มันก็จะต้องมีจงังหวะให้ ได้ใช้อย่างแน่นอนและถ้าเรายิ่งมีไพ่บนมือเยอะค่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเราก็จะสูงขึ้นไปด้วยไพ่ที่มีความอนเนกประสงค์สูงมันจะส่งผลต่อค่าโดยรวมอื่นๆและถ้ายิ่งไพ่ใบนั้นมันแข็งแกร่งถึงแม้มันจะไม่เข้ากับสถานการณ์แต่ก็ยังสามารถนำมันมาใช้ได้จริงไหมล่ะกล่าวคือการฝึกฝนประสบการณ์และความรู้ เธอจะต้องเพิ่มค่าเหล่านั้นให้มันสูงขึ้นไงละ่ะที่เหลือก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยค,คุณจิวนี่เป็นพวกเจ้าทฤษฎีสินะคะแค่ชอบใช้เหตุผลก็เท่านั้นเองเอาเถอะถึงจะพูดจาใหญ่โตออกไปแต่ฉันเองก็มีดีแค่วิชาดาบเท่านั้นอะไรอย่างอื่นไม่ได้เรื่องสัก,กอย่างที่เขาเรียกกันว่าใชาา้ไพ่เดิมๆซ้ำๆซากๆอ่ะนะ ฉันค่อยเปลี่ยนความรู้สึกอิจฉาคนอื่นให้มันฟังดูมีเหตุผลอยู่แบบนี้ไงละ่ะอย่างนั้นเองเหรอคะใช่แล้วยกตัวอย่างเช่นเจ้านี่ฉันน่ะเสายตาแย่มากมีหนาซ้ำดวงตาก็ยังโดนคำสาปตอนที่ข้ามังกรจนทำให้ไม่สามารถรับบัฟอะไรได้เลยนอกจากเพิ่มทักษะการเคลื่อนไหวเพราะง,งั้นตอนเข้าไปในเขาหงกฎฉันก็เลยไม่สามารถแยกแยะกับดัก และอย่างท่วงทันทีอยู่บ่อยๆนะคาสาบเรอแล้วยังมีอีกอย่างที่นากก่ากลัวยิ่งกว่าคําสาบอยู่ด้วยนะมันก็คือหลงทิศแบบสุดขั้วไงล่ะหลงทิศเหรอเอ๊ะนั่นมันน่ากลัวกว่าคําสาบอีกเหรอคะความจริงแล้วก่อนจะมาที่นี่ฉันก็เดินวนไปคนลัทางกับอาณาจักรนี้เลยแล้วนะเอ๊ะแบบนั้นมันก็นากก่ากลัวจริงด้วยนะคะ ถ้าแว่นแตกขึ้นมาฉันก็จบเลยแล้วนะถ้าเขินบุกเข้าไปในะของกดคนเดียวแล้วก็ฉันก็อจาจจะออกมาไม่ได้อีกเลยก็ได้เพราะงั้นเธอช่วยเก็บแว่นสำรองไว้ให้ทีได้ไหมถ้าเกิดมันหล่นหายไปฉันจะลำบากเอาจริงๆโอ้ถึงแล้วเหรออะต้องรีบแล้วคะ่ะไปกันเลยไหมคะอ่าถ้าอยากจะได้พ้าสำหรับใช้ต่อสู้สักใบแล้วก็ หลังพิชิตของมงกนี้ได้แล้วฉันจะยอมสอนให้ก็ได้นะเอ๊ะบอกว่าจะสอนวิชาดาบให้ไงล่ะจะดีเหรอคะดีสิถึงฉันจะไม่ใช่คนดีเด๋อะไรที่จะมารับใครเป็นลูกศิษย์ได้แต่มันก็ไม่ใช่วิชาลับที่สืบทอดกันมาโดยเฉพาะอะไรแถมอาจารย์ของอาจารย์ฉันยังเอาไปสอนให้คนอื่นอีกเพียบเลยด้วยเอาเธอถ้าเธอไม่ดังเกียดแล้วก็นะ ขอความกรุณาด้วยค่ะทั้งคู่ได้ให้สัญญาเล็กๆก,กันเอาไว้ชายหนุ่มและเด็กสาวที่กําลังจะไปท้าทายเขาหงกดให้มีความยากระด,ดับสูงสุดถ้าได้สัญญาเล็กๆก,ก,กันเอาไว้แต่แล้วสองชั่วโม,มงต่อมาเจูาเขาก็ทาเป็นแตกไม่เหลือชิ้นดีจนถูกลืมทิ้งเอาไว้กลางเขาหงกดเพียงคนเดียวฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดเรื่องไม่น่าเชื่อขึ้นการไปชิดดันเจียนเป็นไปอย่างดาบลื่น อาบิสดันเจ้นระดับความยากสูงสุดที่ว่ากันว่าแม้แต่นักผระจญภัยแรงกเอก็ยังไม่เคยไปเกินกว่าชั้น3ได้พวกซัพพอร์เตอร์ช่วยกันสร้างเส้นทางกันเดินหน้าจึงเป็นไปได้อย่างราบรื่นและในสถานการณ์จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ศัตรูพวกกองหน้าก็จะช่วยกดล้างศัตรูกันให้ทว่าปัญหามันก็เกิดขึ้นหลังจากเจอกับบอสชั้นที่3 บอสประจำชั้นจะมีอยู่เสมอในทุกชั้นของดันเจียนมันเป็นสัตว์อสูรชนิดพิเศษที่ได้ว่ารับพลังพิเศษมาจากดันเจียนโดยตรงมันไม่ได้ถูกประจำไว้ตามที่ต่างๆเหมือนกับสัตว์อสูรตัวอื่นๆแต่มันจะรอเหล่านักผจญภัยอยู่ในห้องที่เรียกว่าห้องบอสในบางครั้งเราก็สามารถอ้อมหรือเรี่ยงห้องบอสกันไปได้แต่ชั้นที่3ของที่นี่มันทำแบบนั้นไม่ได้ ในตามที่นัดแนะกันไว้ล่วงหน้าฉันก็ได้ออกนำหน้าไปเป็นคนแรกและเรื่องมันก็เกิดหลังจากนั้นกองหน้าจะเป็นคนดึงความสนใจของศัตรูไว้ทั้งหมดเป็นแนวป้องก,บบกันแบบกำแพงยืนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันไม่มีปัญหาอะไรกับมันเพราะในเมื่อมีสมองแค่แกว่งดาบมันก็สมควรแล้วที่ต้องออกไปยืนข้างหน้าในสถานการณ์แบบนี้ มันสบายกว่าต้องไปยืนเกรงใจคนรอบๆตั้งเยอะและแถมยังเป็นการฝึกร่างกายได้อีกด้วยแต่ว่าก้องหลังก็ไม่มีวี่แววว่าจะสนับสนุนมาสักทีฉันเลยหันกลับไปมองข้างหลังด้วยความสงสัยว่าทำไมและทันใดนั้นก็เห็นโกดัสผู้ที่เป็นหัวหน้ากำลังใส่พลังเวทที่มากเกินกว่าจำเป็นลงไปบนดาบเวทวานิสดาบคู่กายของเขา อันนี้ก็พอเข้าใจได้บอสของชั้นนี้มันแกร่งมากเพราะงั้นการที่เขาจะาลุกหน้าขึ้นมาเพื่อสู้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทำความเข้าใจได้ยอมปล่อยของมันต้องดีกว่ากักไว้จะมีคนได้รับบาดเจ็บอยู่ล้เข้าใจได้ฉันจะซื้อเวลาให้เองเพียงแต่ว่าปลดปล่อยดาวเวทถ้าจะให้ดีเขาก็ต้องรอให้ฉันออกไปนอกระยะถ้าไม่ตายนั้น เฮ้ยเดี๋ยวให้ได้ซะก่อนมีลำแสงสีดำมืดถูกปล่อยออกมาลบไม่ทันแล้วอะและจากผลลัพธ์ก็ทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ในดันเจี้ยนพร้อมกับเสียงระเบิดที่ดังขึ้นการล่วงหล่นโดยอัตโนมัติจากการสูญเสียที่ยืนและพอหันไปมองข้างๆบอสประจำชั้นมันก็กอดคอล่วงลงไปพร้อมกับเราด้วย ขอถอนคำพูดเต็มกำลังไอ้นี่มันไม่ยอมกอดคอด้วยเลยสักนิดมันลุกเข้ามาอย่างเด็ดเดี่ยวไม่จะเอาชีวิตดาอที่อยู่ตรงหน้าแต่ว่าก็จะยอมถูกฆ่าไม่ได้เหมือนกันฉันหันหน้าเข้าประจันกับมันแล้วก็กลับมาณปัจจุบันอ่ะนี่เรานอนทับมันอยู่เองเหรอบอสประจำชั้นแกร่งสุดเลยแฮะแบบนี้จะปีนขึ้นไปคงไม่ไหวแฮะ ไอหมอนั่นไม่เก็บไว้แล้วลงมึงมันคิดส้นตีนอะไรของมันถึงได้ยิงท่าไม่ตายใส่คนอื่นเขากันฟ้าไม่เข้าใจามันเลยสักนิดเหตุผลก็พอจะนึกได้ก็มีแค่เรื่องที่เสียงกันก่อนจะออกเดินทางแค่คนเขาเตือนนิดๆหน่อยๆก็คิดจัดแทงข้างหลังกันซะแล้วมึงจะไม่ทำเกินไปหน่อยหรือไงวะเฮ้ยกลับไปจากที่นี่ได้เมื่อ,อไหร่ ทำมได้กระทืบมันให้จมคาตีนมันไม่หายแค้นแน่เว้ยว่าแต่นี่แกจะกลับไปยังไงล่ะเนี่ยพะพวกพอ้องใช่แล้วไอ้โกดัสช่างหอมันคนอื่นก็พอจะมีมโนธรรมเหลืออยู่บ้างคุณราฮะคุณจิวคะว่าใจฉันได้เลยก่อนอื่นคุณราฮะคนหนึ่งคุณจิวฉันผูกเชือกลองเท้าให้เอาไหมคะ เอาเป็นว่ามันต้องมีใครบ้างนั่นแหละอย่างเช่นคุระฮะเราเรอความช่วยเหลือจากพวกเธอเอาแล้วกันวางใจได้เลยค่ะคุณจิวถ้าโชคด,ดีเธอก็อาจจะย่อนเชือกย,ยาวๆลงมาให้เราไต่กลับขึ้นไปที่เดิมได้ไง่ายๆก็ได้แล้วทีนี้ก็จะซัดไอ้โกดัสมันให้เตี้ยงไม่ละ่ะก่อนจะคิดเรื่องโชคมาคิดเรื่องขอให้คนช่วยก่อนดีกว่าจะเย็นๆไว้เรา เฮ่ hey, ฉันยังปลอดภัยดีโอ้เอ๊ะไอ้ผีดานนั่นมันอะไรนะอาอเธอยังไงซะเราก็ยังเหลือแว่นอยู่แค่แว่นยังปลอดภัยก็ถือว่าโชคดีแล้วนี่ถ้าขาดมันก็คงขาดใจแต่ถ้ายังมีมันเราก็ยังไม่เป็นไร เอาละครับก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ